สวัสดีค่ะคุณทะเล เมื่อวันก่อนต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ครับ ผมหวังว่าวันนี้คุณคงจะทำได้ดีกว่าวันก่อนนะครับ
คือเมื่อวานนี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ วันนี้ฉันจะทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอน
ก็ดีครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยสิ วันนี้ลูกค้าค่อนข้างจะจองกันเยอะ
อ๋อค่ะ ฉันจะรีบถามรีบกลับแล้วกันนะคะ
เริ่มเลยครับคุณ
งั้นก่อนอื่น
ฉันอยู่ตรงนี้
ทะเลทะเล
คุณได้ยินฉันไหม
คุณได้ยินไหม
ทะเลทะเล
คุณได้ยินทะเลทะเล
ใช่ไหมคะ
คุณได้ยินใช่ไหมคะ
คุณได้ยินใช่ไหมคะ
ทะเลทะเล
ทะเล ทะเล ทะเลทะเล
ทะเล ทะเล
ทำไมถึงไม่ได้ยินฉันเลยคะคะ
คุณได้ยินฉันไหม ได้ยินฉันอยู่
ฉันอยู่ทะเล
ทะเล
คุณได้ยินฉันไหม
ทะเลทะเล
ทะเล
ทำไมทะเล
ทะเลทะเล
ฉันเลย
ทะเล
ทะเล
ไหนบอกจะเริ่มไงครับ
อ๋อ เออใช่ค่ะ แต่ก่อนที่จะเริ่ม ฉันขอถามอะไรอีกสักอย่างได้ไหมคะ
รอบนี้อะไรอีกล่ะครับ
มันอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะคะคุณทะเล แต่ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียกชื่อคุณอยู่ข้างๆตลอดเลยค่ะ
ฮะ คุณพูดเรื่องอะไรครับ
ฉันพูดเรื่องจริงนะคะ มันอาจจะฟังดูเหลือเชื่อสักหน่อย แต่เป็นเสียงผู้หญิงจริงๆค่ะ คนที่อยู่รอบตัวคุณ หรือว่าใกล้ๆตัวคุณ มีใครที่
ผมเคยบอกแล้วนี่ ว่าผมไม่มีเวลามาเล่นกับคุณ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
คุณออกนอกเรื่องมาหลายรอบแล้วนะครับ เปลี่ยนคนมาเถอะครับ ผมว่าคุณไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวสิคะคุณทะเล ฉันพูดเรื่องจริงนะคะ คุณลองคิดดูก่อนไม่ได้หรอ ผู้หญิงรอบๆตัวคุณน่ะ ไม่นะ เขาคงคิดว่าฉันบ้าไปแล้วแน่ๆ โอ๊ย ใครก็ได้ช่วยฉันที ชีวิตฉันจบเห่แล้ว แกบ่นอะไรของแกเนี่ย ไม่อายคนอื่นเขาหรือไง เนย่า แกมาที่นี่ได้ไง ไม่สิ แกมาทำอะไรที่นี่ งานฉันโดนยกเลิกนะสิ เลยแวะมาหาอะไรกินก่อนกลับบ้าน ทำไมช่วงนี้ลูกค้าถึงชอบเทเราจัง ยายโมนาก็คนหนึ่งละ นั่นน่ะสิ แล้วทางแกราบรื่นดีไหม ราบรื่นบ้าอะไรล่ะ เจ้าของร้านคือลูกค้าฉัน แต่ไม่รู้ทำไม ฉันชอบได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเขา เวลาที่อยู่ใกล้ๆ ผู้หญิงงั้นเหรอ อ๋อ แล้วแกก็โดนหาว่าบ้าอีกตามเคย อืม ตามนั้นแหละ แกมาก็ดีแล้ว แกช่วยดมกลิ่นให้หน่อยสิ ว่าเธอเป็นใคร ฉันไม่ใช่หมานะ แล้วก็ไม่ได้รับรู้ละเอียดขนาดนั้นด้วย ไม่เป็นไร นิดเดียวก็ยังดี น่านะ ลองหน่อยนะ ก็ได้ งั้นวันนี้แกเลี้ยงข้าวฉันนะ ได้สิ ขอให้ได้อะไรมาสักอย่างก็ยังดี งั้นแกก็ไปตามเขามา
Meshka.
เขาไม่มาแก แกลองแบบสัมผัสโดยรวมหน่อยได้ไหม แบบสัมผัสวงกว้างๆเลยอะ รวมๆเหรอ แบบนั้นฉันก็แย่นะสิ งั้นทำไงดีล่ะ โอ๊ย หงุดหงิดเป็นบ้าเลย งั้นเดี๋ยวฉันลองแกล้งวินวีนดีไหม ได้สิ เอาเลยจัดไป
Habinka Quib Bayume Doomba Yakalao. Yak.
Oh, Yibs.
Vadish Wixona. Wixona Variki.
Organorp. Calgoey. Dabao Sabo. Sawoda Beanie.
Yana Feb.
โอ๊ย อาหารอะไรเนี่ย รสชาติไม่ได้เรื่องเลย ขอโทษนะคะ ขอพบผู้จัดการร้านหน่อยค่ะ ไม่สิ ขอพบคุณเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
ฉันต้องการพบเจ้าของร้านค่ะ
คือตอนนี้เจ้าของร้านกำลังยุ่ง มีเรื่องอะไรสามารถพูดกับดิฉันได้เลยค่ะ ฉันเป็นผู้จัดการร้าน
นี่ คุณผู้จัดการร้าน คุณฟังไม่รู้เรื่องเหรอคะ บอกว่าจะคุยกับแค่เจ้าของร้านไง
Calga. British.
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ คุณลูกค้า
ค่ะ ฉันมีปัญหาเยอะเลยค่ะ
แล้วปัญหามันคืออะไรล่ะครับ
ทำไมกลิ่นมันถึง เยอะแบบนี้
คุณครับ คุณลูกค้าครับ
คะ คะ อ๋อค่ะ อาหารมันรสชาติไม่ได้เรื่องเลยค่ะ
ตรงไหนเหรอครับ ผมก็เห็นคุณทานหมดนะ หรือคุณอยากเนียนกินฟรีเหรอ
กินฟรีเหรอคะ เปล่าสักหน่อย ฉันมีเงินจ่ายนะ คิดตังค์ด้วยค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอโทษที่รบกวนลูกค้าทุกท่านนะคะ ทานต่อได้เลยค่ะ
Blish? Hando.
เป็นไงบ้าง ได้เรื่องอะไรหรือเปล่า แกได้ยินไหม แกได้ยินที่เขาดูถูกฉันไหม เขาหาว่าคนอย่างฉันมาเนียนกินฟรี นั่นมันไม่ใช่ประเด็นสักหน่อย อย่านอกเรื่องสิ ฉันโมโหจนจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย กล้าดียังไงมาดูถูกฉัน เมย่า ถือว่าฉันขอโทษแทนเขาแล้วกันนะ กลับมาเข้าเรื่องของเรากันเถอะ นะ ก็ได้ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ อย่าให้ฉันต้องมาเจอไอ้บ้านั่นอีกล่ะ โอเค โอเค ไม่มีแล้ว ฉันได้กลิ่นความกลัว ความโดดเดี่ยว ความสิ้นหวัง ความผิดหวัง แล้วก็ความเสียใจ ทำไมมันเยอะจังล่ะ หรือเจ้าของร้านเป็นคนทำหรอ ฉันว่าไม่ใช่หรอกนะ มันไม่มีความรู้สึกเกลียด โมโห อาฆาตพยาบาท โกรธแค้น อะไรแบบนั้น ความรู้สึกพวกนั้นมันไม่มีเลยแก จริงเหรอ แปลกจัง แล้วทำไมถึงได้กลิ่นเยอะขนาดนี้ แล้วทำไมถึงมาตามติดเขากันล่ะ แต่มันมีแวบนึงนะ ที่ฉันสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ความคิดถึง ความโหยหา จริงเหรอ งั้นก็คงจะเป็นคนในครอบครัวเขา หูของฉันก็ทำได้แค่ฟังด้วยสิ ถ้าจะถามคงต้องให้ยายของขวัญมาถาม หรือไม่ก็ต้องรอให้เธอคนนั้นพูดสิ่งที่อยากพูดออกมาเอง แกก็ไม่ต้องไปสนใจหรือใส่ใจนักหรอก แค่ทำงานของเราให้เสร็จก็พอแล้ว นั่นสินะ ฮ่า ฉันก็อยากทำแบบนั้นอยู่หรอกนะ แต่มันกวนใจฉันมากๆเลยอะ ฮ่า กลับบ้านเรากันเถอะ อืม กลับกันเถอะ ไม่อยากอยู่ที่นี่นานหรอก โอเค ฉันขอโทษ ขอโทษอีกครั้งแล้วกัน ป่ะป่ะ กลับกัน เดี๋ยวฉันโอนเงินคืนให้นะ ไม่ต้อง ฉันมีเงินจ่าย แค่นี้ฉันจ่ายไหว โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว ขอโทษนะ ขอโทษนะที่ให้แกมาเจอกับคนแบบนี้ ฉันผิดเองแหละ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะ กดยัง กดเลย ขอบคุณจ้า